สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขนมวุ้น Channel นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่อบต.ไพบูลย์เช่นเดิมนะคะ ทุกคนเป็นการแข่งขันวันสุดท้ายเนาะ ก็เมื่อเช้านี้ก็มีการแข่งขันฟุตบอลไปนะคะ แต่ว่า
แต่มีแห้งเลยเว้ย
บ้านหนองดุมหมู่สี่ของขนมวุ้นแพ้เนาะ แพ้บ้านนนโมกนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่า
เรียบร้อย
เป็นอะไรเนาะ เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาเราจะชนะนะคะ แต่ว่าวันสุดท้ายเราจะแพ้นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอาถรรพ์หรือว่าเป็นอะไรนะคะ ทุกคน แล้วก็วันนี้คุณแม่ขนมวุ้นมาด้วยก็จะได้ถ่ายภาพบรรยากาศตอนขนมวุ้นเล่นเนาะ เล่นวอลเลย์ให้ทุกคนได้ดูแบบเต็มๆนะคะ แต่ว่าวันนี้น่าเสียดายที่วอลเลย์บอลของเราก็คือ กีฬาตัวจริงก็คือติดภารกิจกัน เยอะมากนะคะ ทุกคน บางคนก็กลับไปทำงานเนาะ ก็บางคนก็ลามาไม่ได้เนาะ บางคนก็ ไม่สามารถเล่นได้นะคะ ทุกคนส่วนมากก็จะเป็นตัวสำรองนะคะ ที่จะได้ลงไปเนาะ มีแต่พวกเด็กๆนะคะ ก็น่าเสียดายเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นรอบที่เราจะได้เข้าชิงเนาะ น่าเสียดายจริงๆค่ะทุกคน ยังไงก็จะเล่นให้เต็มที่นะคะ มีน้ำใจนักกีฬาเนาะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยนะคะ เล่นเพื่อสุขภาพ เล่นเพื่อความบันเทิง แล้วก็เล่นเพื่อความสามัคคีนะคะ ทุกคน การแข่งขันในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างก็
ข้างริมเส้นให้เพื่อน
ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ยังไม่ออกครับยังไม่ออกครับแม่ เติมเกมเอาละครับจะจบไหม ดี
ไม่ลืมไม่ลืม
ดีครับพาบอลลงพื้น
ไม่หลงมันคือบ่ค่อยแจ้งโอ้ยเลื่อนไปอีกเนาะเลื่อนเลื่อนดีเว้ย
โอ้ย หลุดเสาไปนิดเดียวครับนิดเดียว
ไปแม่
อย่าไปรักแก้เด็กหน่อยหลายอยู่ซื่อๆนั่งนี่ล่ะเด็ก
ครับครับครับ พี่พี่คอยบอกในพี่โกโซกจะหันครับ โกโซตกใจ
หมู่สี่ลงแล้วนะคะ
อุ้ยจับไว้ไม่อยู่
เอาขนมวุ้นเบอร์สิบเก้าจ้า
แต่เอาไปได้ครับ เติมเกม ระบอล เปิดยัง อู้ดูการจิ้มยังพอตรงไหนอ้าวแต่อีกทีจิ้มเปิดโอ้ยแปลกยังไม่ออกครับ เอ้ย ริมริมมุมธง นิดเดียวนิดเดียว อ่า
เลือกเสิร์ฟหรือเลือกคาง
มา แตะ เปิด จิ้ม ยี่สิบสี่หมู่เจ็ด
เร็วๆ ผู้อาย
ข้ามคานได้ ขอบคุณนะครับท่านที่เก็บกุญแจได้นะครับ
ตาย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 
เป็นกุญแจรถยี่ห้อฮอนด้านะครับ
เขาคนเรียนลูกนักแท้
เป็นรถมอเตอร์ไซค์
อย่าเตือนลูกอย่าเตือน
สกอร์เท่ากันเกมใกล้เคียงกัน ผลสรุปคู่นี้จะเป็นอย่างไรครับต้องถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับ
ลงลงลง
โอเคครับ
อืม บ่ได้ ฟังกรรมการฟัง
ไปโบง่ายๆโลด อีกโลดถือเลขไปโลด
เติมไม่ข้ามนะขนมวุ้น อืมสวยลูกสวย เขาเล่นลูกโด่งนะฮะรับยาก
เจ็ด อ่าอากาศค่อนข้างร้อนเนาะครับคอยเชียร์กันเอา ฮ้อน
ถ้าลูกเข้ามาแห้งตั้งเด้อลูกเด้อตั้งยะศาสตร์เด้อ
ไม่ฮ้อนแต่แดด หัวใจไม่ฮ้อน หัวใจใจเย็น
อุ้ยกำลังจะบอกว่า กำลังจะบอกว่าออกแล้ว บอกว่าท่านเว้ย
ที่นำรัวไก่ออกออกมาครับสกัดออกมาก่อน คอยเชียร์กันไปครับคอยมาแย่งกัน เป็นกีฬาสัมพันธ์นะครับตัวหัวใจ คอยเชียร์เพื่อนเราไป
บอกคาม
ตามมาตรฐาน พักบก ปัง
อะไรนะ
ยังละมาอีก น้ำบ่
เออนะ ระวังหยอดเด้อนั่น
ไปลูกไปอย่าแย่งกัน ค่อยๆค่อยๆระวังหลังเด้อระวังกลางระวังลูกหลังในเด้ออีกบ่ โอ้พวกนี้แม่ก็ร่างใจเลย แปดสามบ่
อ้าว
บอกไปทีละว่าเบอร์สิบหกนั่นแม่นบ่เบอร์หกบ่
มีพี่น้องเยาวชนทำกุญแจหายอีกหนึ่งคนนะครับ
เบอร์หกบ่แม่นบ้าน
ท่านที่เก็บได้นะครับ
ลูกแห้งลูกแห้ง
น้องโดบ่แม่นบ่
ส่งให้ผู้บรรยายประกาศให้จริงนะครับแต่ลองหามึง
ลูกแห้ง
บางท่านบางคน
ตั้งไว้ลูกตั้งไว้อย่าตาลูกอย่าตั้ง
ย่างไปย่างมาไปเห็นกุญแจหล่นอยู่พื้นกันซอยเก็บให้เด้อครับของขบวนก่อนนะ
เออเปลี่ยนคอยเด้อ
ทุ่มเข้ามาโมเช็ค
เปลี่ยนกันเล่นเปลี่ยนกันเล่น
ตามเก็บ จะตีเสมอได้ไหมครับจังหวะนี้ของหมู่เจ็ด
บ่
รอสักครู่เดียวครับ
แมนบ่
ปฐมพยาบาลผู้เล่นบาดเจ็บก่อนนะครับต้องดูแลกัน จะจบลงอย่างไรครับติดตามครับเสียงนกหวีดยาวผู้ตัดสินไม่เป่า ไม่มีใครตัดสินได้ครับ เออ
เอ๊
เดาใจฟ้าแล้วเนาะคะแนนนี่เนาะ วางเจ้ามองมา
เล่นยาก
เจียระวัง สามคู่ที่ผ่านมา ไม่ชนะกันในเกมนะครับคู่นี้จะเป็นอย่างไร
หัวอีกสามเมตร
ออกออกโอ้ย
เจ็ด
ตบแล้วดูแบบนี้น่ะให้มันออกให้เบิด
วาง ก็อย่างที่ ฝ่ายจัดการแข่งขันได้พูดไว้แล้ว
บ่ต้องรีบลูกบ่ต้องรีบค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นบ่ต้องบ่ต้องรีบร้อน
คู่นี้ คู่รองผู้ว่าต้องตัดสิบสองปีนะครับเออ
เล่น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  ฟังกันฟังกัน
งดพ่อบอก ตัดสินพ่องดก่อนดี เออแต่มันจะจ่ายไรกับโอ้อาพอครับ
ชัววนแก้ไป
โอเคนะครับดูแลกัน
ลูกว่าเป็นตะตั้งก็บ่ต้องตั้งลูกใดแก้ได้ก็แก้ไปก่อนเล่นเล่นเล่น
เราเป็นนักกีฬาสมัครเล่นนะครับเราเป็นนักกีฬาฟุตบอลเนาะ เราจะตามอยู่ครับ
อะไรอะเล่นอะไรอะเล่น
แต้มเท่ากัน
เล่นเดี๋ยวโยสาดไป
ก็ทำกันอยู่ครับระวังกันอยู่
โยได้ก็โย
save ตัวเอง save คู่แข่งไปด้วยกันอย่างที่ผู้ผู้บรรยายนะครับชอบพูดเสมอ อ้าวเลยครับนักกีฬาจะออกจากสนามนะครับกองเชียร์อยากเข้าไปนะครับ
ฟังกันฟังกันฟังกัน
ยกเว้นผู้จัดการทีมครับนำกระดิ่งน้ำแข็งไปข้างละหนึ่งคน
อุ้ยเอาใส่ยิงยิงยิง
มีปูนขาวไหมครับปูนขาวไปก่อนครับเลยครับเชิญเลยครับ
เล่นเล่น ไปไปไป
เออพอดีเลยนักกีฬาได้พักเชิญเลยครับ
เต็มกล้องเขาเละ
ตั้งไว้ก่อน
ไปช่วยกันช่วยกันอ้าวอย่ามือเดียวแม่สองมือลูก
ก็คู่นี้นะครับจบครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลัง
ว่าถ้าสองมือมันจะได้อยู่หันนี่
สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จบด้วยการยิงลูกจุดโทษครับหาทีมที่ชนะ ไปเล่นรอบสี่ทีม ทางกรรมการก็เด้อจะไปเอาไปห้อย
อืม
ให้ผู้ตัดสินนะครับท่านดูแล
เออไป งามงามลูกงามงาม เอาลูกสวยไปก่อนลูกสวยไปก่อน
เราจะใช้ผู้เล่นข้างละสามคนนะครับ
ล้างล้างล้าง
ในการเตะลูกจุดโทษ
ไปไป
ข้างละสามคนก่อน
อย่าสาดแห้งอย่าสาดจนออกล่ะ
ถ้าหากสกอร์
ล้างล้าง
ก็จะ
แก้ไปว้าย
ชนะคะแนนนำ ตามกฎระเบียบนะครับ
สูนี่สูนี่สูนี่
การฟุตบอล โอ้เสียงมาปุดเลยวะ
ว่าแล้วบ่บอกเว้ย
เออ ผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าเข้าไปในสนามนะครับอย่าเข้าไป
มันไหลไปสิบลูกแล้วเขาไปสิบแปดแล้ว
กองเชียร์ดูกองสนาม รอสักครู่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ให้นักกีฬาพักเหนื่อย สักครู่หนึ่ง
ให้แม่มาถือกล่องสิเสียแบบเต็มที่ก็ไม่ได้เว้ย
เราจะใช้ผู้เล่นข้างละสามคนลูกจุดโทษ
เออ
แมนบอเออเดี๋ยวคอยจัดให้
บ่ เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บอกกันเลยเด้อ แมนบอ
ทีมที่จะทำการยิงลูกจุดโทษทีมแรกก็คือ
ผู้ใดสิเอาก็บอกว่าปล่อยปล่อยเอิ้นกันเอิ้นกัน
หมู่สาม
บอกกัน
ประกาศมาเลย
ถ้าเล่นถ้ามีปากนั่นเฮาเล่นก็ค่อยเล่นลูกบ่ต้องซีเรียสบ่ต้องไปอันนั้นนี่ดอก
สิบหก คนแรกนสว่างหมู่สามครับ
อย่าไปกดดันเจ้าของอย่าไปกดดันเจ้าของไปไป
เหนื่อยอยู่บ่ บ่รวมเลยบ่บ่รวมเลยบ่
บ่รวมเนี่ยบ่รวม
มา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 รวมพลังเลยรวมพลังเลย
เอาลูกแม่
เชิญเข้าไปในสนามนะครับในกองเชียร์
ลูกลูกลูก
พยายามใส่ปากนะ
แมนแมน
น้องโดมสู้
คนแรก
อืม
นนสว่างหมู่สามหมายเลข
พยายามใส่ปากนะ
สิบหก ตัวต่อตัวกับผู้รักษาประตู
ใส่เกิบเบอร์ไหน
เพิ่มพลัง
ใส่เกิบเบอร์ไหน
เข้า
หน่อยบัว
หรือไม่เข้า
เขาบ่มีหยัง เขากับบ่มีหยัง เขาบ่มีหยังเขากับบ่มีหยัง
พากันเบิ่งในเด้อผู้ใดผู้เปลี่ยนเด้อ พากันเบิ่ง
อืม
ผู้ใดผู้เปลี่ยนเปลี่ยน
ยาเด้อเว้ยคันเมื่อยก็ยับอันนี้เด้อได้ส่งโรงพยาบาลเด้อได้บางหันผู้นึงอยู่ ผู้ใด บ้านไพบูลย์
เข้าบอ
ระวังลูกระวังระวัง
เจนมันสูงโพด
มีคนเดียวละที่เล่นนักนั่น
เล่นเล่น เออ
คนแรกครับหมายเลข
มีสองตัวเดี๋ยว
รีบถอยรีบ
สิบหก
ได้
ถอย
นนสว่างหมู่สาม
เล่นคนเดียวละที่มันเล่นนักอยู่นั่นเล่น
ไปเลย
สวยๆเล่นสวยๆ เอาเป่ายังล่ะ
แม่บ่ได้ของเฮา
เรียบ
มันต้องมีสักวันของเรา
เอาละครับยิงเข้ามาในคนแรกครับ
ขามไหว้ลูกขามไหว้ขามไหว้
นนสว่างหมู่สาม ต่อไปจะเป็นคนที่หนึ่งของ
นั่นแหละลูกสวยๆลูกสวยๆแม่โปแม่โป
หมู่เจ็ดนนทเดช หรือไม่เข้า คนแรก ดอนโมก
เดี๋ยวจ่ายค่าแรงมันเด้อมือละสามร้อย <laughs> สามวันเก้าร้อย <laughs> สวยสวย เล่นเล่นเล่น
เยี่ยมยอดขั้นเทพเอาละครับเสมอกันหนึ่ง
ฟาวฟาว
คนที่สองหมู่สามนะครับ
หมู่สี่สู้สู้
โนนสว่าง หมายเลขเจ็ด
เสิร์ฟสูงไว้สูงไว้
สวย
จิงกันไปคนละข้างละหนึ่งคน สำเร็จ
ไปเออ
เป็นน้ำป่า
ถ้ามันตบอยู่นานนะมันออกเบิดละตบแห้งเด้
กองเชียร์
เสิร์ฟสูงไว้นะเสิร์ฟสูง ทำได้ก็เซ่ละเออเสิร์ฟ
สุดยอดโอเคครับหมายเลขเจ็ดครับคนที่สองของหมู่สาม
วนวนตั้งขึ้นลูกยิง
สอง หนึ่ง ต่อไปจะเป็นคนที่สองหมู่เจ็ด
ระวังระวังหลัง
หมายเลขสาม คนที่สองยิงเข้าเพื่อที่เสมอ
เออ
ไม่เข้างานเข้า
เกินความสามารถปล่อยไปลูก
เข้า ถึงพักผ่อนนะครับรับประทานอาหารกลางวัน หรือเสียเอาต่อ
โอ้ ระวังหลังยิง
กินกินข้าวเที่ยงได้พี่น้องเด้อกองเชียร์กีฬาเช่นเดียวกันครับ
กูเมื่อยได้เสือมันมันเบิดเสือแล้วบ่นี่มันใหญ่สุดแล้วแม่นบ่
เที่ยงกันครับ
โอ้ยทำไมอะลูก ในที่สุดเขาก็ไปอีก
กำลังจะเซตแรก
เซตแรกเขากินไปแล้ว
เซตหนึ่งอยู่
เอานะจ๊ะ เอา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 เขาไปเฮ็ดหยังอันนั้น เออท่านนี้มันแจ้งดีอยู่ คำไว้ลูกสวยๆนั่นแหละ อุ้ยแห้งเกินไปลูกระวังให้ดีอย่าแห้งปานนั่นเดี๋ยวมันออก ล้างล้าง ไปไปไป ยิง เล่น ล้าง เบิ่งผู้เล่นเบิ่งผู้เล่นผู้ใดเล่นเบิ่งผู้เล่นต้องเบิ่งโตเล่นนำเด้อ ไปไหนมิดไปยัง
เสียบ้านก่อยสองคนไง
มาแล้วลูกมาแล้วจะแย่งกัน ไปไปใส่กันไป เอ้ยออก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  เอาบอลมาแน่บอลกับปลาอยู่ใส่ละบัดนี้ ใส่ละอยู่ใส่ละ พูด ข้ามไว้ลูก เสิร์ฟด้วยขนมวุ้นนะคะ มาแล้วอาแม่หญิง หญิงหญิงอยู่ไหนวะหญิงอยู่นี่ <laughs> อยู่ข้างหลังบ่ ระวังเบิดนั่นล่ะทุกตำแหน่งนั่นล่ะ วนวน เออ ข้ามซ้ายและข้ามขวาแต่บัดนี้เนาะ วนวนวนไปซอยกัน เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องข้างอี เออ แม่บอกว่าให้ลูกข้ามไว้ลูกลูกข้ามไว้ลูก โอ้ยกองเสียเฮามันคือคือแห้งหลายแท้วะ มีแต่ผู้หุ่นงามๆ <laughs> โอ้ยบอกว่าอย่าให้เสียลูกเสิร์ฟ มันเสียลูกเสิร์ฟหลายแห้งได้มูซีนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ว่า ลูกงามๆมาลูกงามๆ เอ้ยขนมวุ้นโดนอัดไปแล้วครับ <laughs> วนวนเอาละเล่นไปไม่เล่น ต่อยอ้อย โอ้ย งัดไปใส่ละลูก
ตั้งใจตั้งใจอย่าอย่าอันนั้น ให้มันได้เล่นอีก นั่นเทื่อหนึงนะเว้ย
วน ยังว่ามันอยากเสียล่ะ ให้แม่กินน้ำเด้อสิบสามเท่า
หมู่บ้านนั่นนี่เลย
สวยๆหญิงนั่นแหละสวยๆลูกลูกเสิร์ฟนั่นอย่าให้มันเสียเด็ดขาดเสียลูกโตบ่ได้เสียใจเลยกวนแฮง ลูกชุลหุกลูกชุลหุกดูไม่ทัน เอ้า
เอาไปเล่น
อุ้ยแม่โปกูนี่คือเมื่อยแท้ ล้างล้าง บอกมันเข้าไปในกล่องไอ้นั่งวุ่นเบิดละ
ใจเล่นเสิร์ฟเรื่องวันตั้งใจเล่น
เอฟซีเอฟซีขนมวุ้นบอก
เสียลูกโซ่ว่าจะให้
อันนี้คุณแม่เด้อค่ะเป็นคนไทยเสียงดังแน่
ระวังข้างหลังข้างหลัง
ระวังระวังหลัง
มันบ่มีมือตก
บ่มีมือตบเขาก็มีอืม เขาบ่ต้องตบดอก เขาแค่ลูกรับกับพ่อ นั่นล่ะ รับลูกเขาให้ได้เขาก็มีสิทธิ์อยู่เขาบ่ต้องเก่งเรื่องตบดอก เขาบ่ได้ชนะย้อนตบเขาชนะย้อนรับ <laughs> เขาก็ยานเขาในเรื่องกันพี่น้อง
ข้างไปก่อนข้างไปก่อน
โอ้ยแดดลมลมตกแล้วเขามีแห้งเขามีแห้งเอาเอาเอา โอ้ยมันก็ถือว่าดีแล้วนี่ช่วงนี้น้ำช่วงกำลังฮ้อนนะแต่ว่าแดดมันครึ้มนะ ให้นักกีฬาเฮามีกำลังขึ้นเนาะบ่ค่อยแดดบ่ค่อยฮ้อนเนาะ วนวนวน ไปไปไป ค่อยๆลูกค่อยๆ ระวังระวังเล่น คุณแม่ทั้งถ่ายทั้งเชียร์เนาะค่ะเนาะ มันก็มันกล่องมันก็สิบ่ค่อยนิ่งปานใดนะ เอ๊ ตั้งแต่เสิร์ฟมาขนมมันกำลังได้เสิร์ฟลูกที่สองนะคะ เอ้ยไปเล่นไปมึงจะบิดแห้งเล่นมึงจะบิดมึงบิดเข่ากลางสนามมึงจะบิดออกนอก
อยากอัดคลิปไปด้วย
ฮะ ไป
เพิ่นได้เซตหนึ่งอ่ะอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้เอาพี่
ลูกเพิ่น มันมีแต่ผู้บอกอันบ่ได้อยากได้ลั่งนะมันบ่คือแม่บ้านน่ะอยากได้ลั่งนี่แหม่ เอ้ย
ไปตัดเสียคือกันเลยว่ะ
ไอ้
ไปตัดให้แล้วผู้อื่น
หันหลังหันหลังให้อ่านให้อบต
เบ้ย โอ้บ่โอ้ขอโทษขอโทษสนะ วนวนวนตั้งขึ้นไปไป โอ้ย คุณแม่เป็นทั้งอันกองเชียร์แล้วเป็นทั้งมือถ่ายมันกับบุบวับบุบวับเนี่ยนะ
มันมาหลังเลยว่าเตรียมข้างหลังเตรียม
เข้าไปยี่สิบเลยนะคะ
นี่กองเชียร์หลายทีเดียว ว่าจริงก็ กองเชียร์หลายนักกีฬามีกำลังใจ
ขามไว้ลูกขามไว้เฮาเล่นให้ขามไว้
กองเชียร์บ่มีอะไรก็เลยบ่มี
ขอเวลานอก ขอเวลานอกค่ะ
กำลังใจอยู่ที่มันก็ที่จุดให้เขาไปเลย
เนื่องจากเกมการแข่งขันในวันนี้เราค่อนข้างเป็นรองนะคะทุกคนด้วยมือตบก็ ไม่ได้มานะคะ แล้วเป็นทีมที่ไม่ได้เล่นด้วยกันสองวันที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นทีมเหมือนจัดทีมใหม่เลยนะคะทุกคนเนาะ ก็เลยยังไม่ได้เล่นเข้าขากันเท่าไหร่นะคะแล้วก็
โอ้ยนี่ถือว่าโชคดีเลยเฮาลงแข่งนี่มันคืมเนาะ ธรรมดาช่วงนี้แหละมันจะเป็นช่วงแดดแดดแห้งๆเออ
อย่างว่าค่ะทุกคน <chuckles> พอมันไม่ได้มีแบบมือเซตหรือว่ามือตบที่แน่นอนเนาะมันก็เลยไม่ได้เล่นส่วนมากจะเล่นเป็น
มันเน้นอยู่เบอร์เดียวนี่แหละมันเขาเล่นแบบนั้นนี่
ลูกโต้มากกว่าเนาะ
ถ้าเฮาจับจุดของเบอร์นี้ได้ก็เบอร์อื่นเขาก็เล่นธรรมดานะก็เล่นเขาเล่นนี่แหละ
ก็โต้กันไปโต้กันมามันก็เลยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็
แต่ว่าผู้อื่นนี่มีเบอร์เดียวนี่แต่เขาเล่นแบบลูกแห้งลูกยอดลูกตบนะ
ค่อนข้างที่จะจบ แต้มยากพอสมควรนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มีมือตบหรือว่ามือเซตที่ยืนประจำนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะที่แบบ ขนมวุ้นจะยืนเป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็จะมีมือตบนะคะ อยู่ประมาณ สองสาม คนเนาะ ถึงยังไงวันนี้เราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แต่ว่าขนมวุ้นเปลี่ยนตัวให้น้องลงไปเล่นนะคะ
ใครสิเปลี่ยน
สำหรับแต้มที่เหลือนี่เนาะ
ไป
ก็จะแบ่งๆให้น้องลงไปเล่นบ้าง ก็จะเข้าไปเพื่อรอเปลี่ยนตัวให้น้องเข้าไปเล่นนะคะทุกคน สำหรับการแข่งขันในวันนี้สรุปแล้ว
บอกไว้ขามไว้นี่นะเขาเสียลูกเสิร์ฟหลายหลายแห้งได้มันนี่เป็นอีหยังดอก
ตอนนี้ที่ ยังเหลืออยู่ก็มีวอลเลย์บอลนะคะ
อีนางเล่นนี่ เยอะมาก
ที่เหลือก็คือตกรอบแล้วนะคะทุกคน เอ่อ สองวันที่ผ่านมาเราค่อนข้างที่จะชนะเกือบทุกรายการนะคะ แต่ว่าเรามาตกม้าตายวันสุดท้ายนะคะทุกคน ซึ่งเป็นอะไรไม่รู้ชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เหมือนเราจะไม่ค่อยมีโชคกันเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าการเล่นกีฬาเนาะ เราเป็นนักกีฬาสมัครเล่นนะคะ ไม่ต้องจริงจังมากจนทำให้ตัวเองลำบากหรือว่าบาดเจ็บ ปีที่แล้วขนมวุ้นก็เล่นนะคะก็
ขามไว้ ยังว่าเขาเสียลูกเสิร์ฟหลายแห้งยังวะ
ค่อนข้างที่จะ ได้รับบาดเจ็บพอสมควร เพราะว่า ไม่ได้เตรียมตัวมากเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ปลอกแขนนะคะปีนี้
โอ้ยเบอร์สองก็เก่งแท้เด้อน้อยๆนั่นนั่นเห็นบ่นั่น
เตรียมตัวมาค่อนข้างที่จะพร้อมเนาะไม่ได้แบบ เล่นจนทำให้ตัวเองบาดเจ็บนะคะ ก็มีแบบช้ำๆบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ
เบอร์สองน้อยๆเก่งแท้เด้อนั่นเด้อบ่ได้หลุดลูกพ่อลูกเด้อ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะทุกคน สำหรับเกมวอลเลย์บอลในวันนี้ก็ เราก็แพ้ไปเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อ๋อมันยังอีกเซตหนึ่งมันแม่นบ่แข่งสามแม่นบ่
การกีฬาก็ต้องมีแพ้มีชนะบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน แต่ว่าก็เป็นเกมที่สนุกสนานมาก
แพ้เลยบ่
แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่ได้ครบทีมเนาะ
สองเท่านั้นบ่ แข่งแล้วก็หนึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ ปีหน้ายังมี ปีหน้าค่อยมาเชียร์กันใหม่อีกรอบนึงนะคะ
บ่
สำหรับวันนี้ขนมวุ้นก็
ในที่สุดก็ แพ้นะคะ
จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน หลังจากจบเกมอะไรเสร็จก็จะไปหาของกินเนาะ <chuckles>
หมู่สี่แพ้หมู่ หมู่หนึ่งน้องโด
เติมพลังให้ตัวเองสักนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เลยกิน ยำมาม่านะคะทุกคนเพราะว่าอยากกินอะไรแซ่บๆหน่อยเนาะแล้วก็มีน้ำลำไยนะคะ หลังจากนั้นก็แวะเชียร์ หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ เป็นน้องดุมหมู่สิบห้าพบกับ บ้านโนนคำแก้วนะคะ ซึ่งเราเคยชนะทีมเขามาแล้วนะคะ แต่ว่าเขาได้เข้าชิง <laughs> อันนี้ก็พูดยากเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่วาสนาจริงๆนะคะทุกคน ตอนนี้ขนมวุ้นก็จะขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย